เอ่อ ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง niti_ohm นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว map เอ่อ เอ เอ็ม ดี Garage นะครับผมนี่ก็เป็น map แนวเอ่อประเทศไทยนะครับนี่เดี๋ยวเราพาดูเลยนี่จะเป็นปั๊ม พี ที ที Station นะครับผมแล้วก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนี่เปิด ยี่สิบสี่ hour ด้วยอ่าตรงนี้ก็มีรถรถของใครไม่รู้นะแล้วก็มีร้าน Amazon นะเดี๋ยวเรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่านี่คือรถของเรานะครับผมนี่นี่เป็น Tesla Model สามนะผม Highland ด้วยนะโฉม Facelift แล้วไปะเดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าว่าจะซิ่งแค่ไหนโคตรซิ่งอ่ะสู่หนึ่งร้อยอย่างเร็วอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู top speed นะผม top speed จะวิ่งได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะผมก็อ้างอิงจากตามความเร็วของรถจริงเลยเนาะอ่าอุ้ยฝั่งตรงข้ามมีรถร้านมือสองด้วยเดี๋ยวเราแวะไปดูกันเลยดีกว่าอู้ลื่นนิดหน่อยนะท่านผู้ชมอ่าอันนี้เป็นที่เกิดนะอ่านี่มีพวกรถ เจ ดี เอ็ม ส่วนใหญ่อันนี้เป็นแนว เจ ดี เอ็ม แล้วก็กระบะนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถบัสรถทัวร์อ่าส่วนด้านบนเหมือนเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลเลยเนาะอันนี้มีร้านลุงโทนี่ด้วยถูกต้องอ่าเดี๋ยววันนี้เราไปจีบสาวขับรถไปจีบสาวที่รังสิตกันนะครับผมไปไปดูกันว่าเราจะไปถึงกันไหมครับบืนรถรถรับสาวเราเทสลาเนี่ยสวยสวยด้วยนะอ่าผมว่าไม่ค่อยจั่วเท่าไหร่เลยอ่ะอันนี้ก็จะมีอันนี้พวกเสกรถนะมี
ใช่
บี วาย ดี Auto ทรี ด้วยนะเอ้ยเราลองขับดีกว่าอุ้ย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 เลยเลยเลยนี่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 อ่านี่ บี วาย ดี Auto สามนะครับผมมีป้ายประมูลด้วยเนาะของใครไม่รู้เนาะอ่าฮะเอาทำไมมัน
แค่
เฮ้ย
กดกด F ครับคุณกด F
ทำไม อ๋ออ๋อไปละไปละโอเคแต่คิวคุณอ่านี่มีผู้ช่วยนะผมคุณลีโอนะ
ใช่ครับ
นั่งเฝ้าเราเล่นอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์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 
อันนี้อันนี้แรงจัดอะสามร้อยอะ
เวอร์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 ไม่ใช่ละ
จากใจจากใจคนขับ บี วาย ดี ใช่ไหมฮะ
เออจากใจคนขับ บี วาย ดี โอ้ยจากใจคนขับ บี วาย ดี มันไม่ใช่แบบนี้นะโอ้โห ถ้าชีถ้าชีวิตจริงวิ่งแบบนี้น่าจะลั่นอยู่ท่านผู้ชม
ใช่ครับเอาไปเอาไปขับรับสาวแบบสาวกรี๊ดอ่ะ
สาวกีนะผมวิ่งสามร้อยกว่าอ่าวิ่งวิ่งไปรังรังสิต จากเออลาดพร้าวแค่ห้านาทีก็พอนะครับ
จริงครับ
จริงอ๋อรอบรอบรอบเครื่องปลาไป หนึ่งหมื่นสามพันรอบนะผมอุ้ยด้านหน้ามีต้นไม้เราหลบไม่ทันนะผมตกแมปเรียบร้อยตายแล้วโอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย